เราได้ทำปั๊มน้ำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ของ ไอซิน ครับ ก็สายพาน timing อะไรของเราก็ยังดีอยู่ และ ลูกรอกเราก็ดีอยู่แล้วก็สิ่งที่เรา เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนลูกรอกตรงนี้ไปตัวหนึ่งลูกรอกตั้งสายพานตรงนี้ พอเปลี่ยนไปแล้วโห ตอนนี้เครื่อง เงียบนิ่งขึ้นเยอะเลยตอนแรกก็คิดว่าเครื่องเสียงดังนี่มันเราเครื่องเราเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปคือเครื่องเรายัง firm ดีอยู่แต่ว่า ดังลูกปืนนี้ครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ รื้อ หน้า เพื่อจะ ไปทำแอร์นะครับ เราจะไปทำแอร์ต่อเพราะว่า แอร์เรารั่วตู้แอร์เรารั่ว เราก็จะไปทำระบบแอร์ใหม่จะทำการ ถอดนี่นะครับหน้าเต็มแล้วก็วิทยุ แล้วก็พวกขายึดอะไรตรงนี้ออก เพื่อเราจะรื้อหน้านวมนี้ออก เพราะว่าเราจะไปทำแอร์กันก็คือ เขาจะได้ทำในส่วนของแอร์ได้ง่ายๆส่วนงานประกอบ คอนโซลหน้านวมเนี่ยเราก็จะประกอบเองเพราะว่าส่วนหนึ่งคือไมค์ มันเป็นไมค์ดิจิตอลแปลงมา มันต้องมีรายละเอียดในการใส่หน่อยครับ เพราะฉะนั้น ผมที่เคยรื้อเคยประกอบหน้านวมหลายครั้งมากแล้วมันก็จะคล่องกว่า ที่เขาไม่เคยทำเราก็จะรื้อ เพื่อ เดี๋ยวเราประกอบเอง มันจะได้ไม่ไปเพิ่มงานเขาอีกอย่างคือเผื่อค่าแรงก็ได้จะลดลงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ต้องมาเสียเวลา หรือหน้านวมประกอบหน้านวมครับ จะมีน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น น็อตตัวผู้แล้วก็มีตัวเมียด้านหลังเราต้องไข ตรงนี้ออก ออกมาแล้วครับนี่ครับตรงนี้นะฮะ นี่ออกมาแล้วก็เอาเกะ เกะนี้ออก เกะนี้ผมแบบไม่มีอะไรง่ายๆนี่แล้วก็มีปลั๊กด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวถอดปลั๊กออกก็ได้ ตัววัดอุณหภูมิแล้วก็วัดโวลต์ผมก็ซื้อมาต่อง่ายๆทะลุออกด้านหลังตรงเกะแล้วก็ ปลั๊กตัวนี้ง่ายๆนะฮะต่อมาก็ เดี๋ยวถอดปลั๊กนี้ออกเรียบร้อยถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ เอาออก จากที่เราเดินสายไว้ตรงนั้น เอามาห้อยไว้ข้างล่าง ส่วนจอแอร์นะครับเนี่ยครับเราก็ลงมา ถอดปลั๊กนี่ครับเราก็คือเราเคยรื้อแล้วเราก็เลยทำอย่างนี้ไว้ดู พอเวลาแบบรื้อประกอบครั้งต่อไปมันก็จะได้ง่ายๆสบายๆนี่ฮะเดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กนี้ ออกนะครับ ปลั๊กต่อไป นี่ครับ เป่าเท้า ที่ปรับ แอร์ให้เป่าเท้านี่ฮะก็ถอดปลั๊กนี้ ข้างๆตรงนี้แบบตรงนี้คือง่ายๆ ต้องแกะอันที่ง่ายๆก่อน เบอร์10นะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดพวกนี้ แล้วก็ไปทำอย่างนี้อีกข้างหนึ่ง ถอดน็อตนะครับ ฝั่งนี้ เรียบร้อย แล้วเราก็มาถอดไอ้นี่ครับ เนี่ยประกับคอพวงมาลัยนะ ก็คือไขน็อตข้างล่างเนี่ยแหละง่ายๆอันนี้ถอดง่ายๆครับ เรียบร้อยถอดประกับคอพวงมาลัยแล้ว ปั๊บเราจะเห็นพวงมาลัยเราเป็นโล่งๆนี้ เป็นอย่างนี้เลยโล่งๆเดี๋ยวก็จะได้เห็นแกนพวงมาลัยไฟฟ้าของเราด้วย ต่อไปเราจะถอดอันนี้ดีกว่า ถอดไอ้สวิตช์ hazard นี้ก่อนนะฮะ มันจะเห็นไหมครับด้านข้างมันจะมีล็อกกิบล็อก แกะง่ายๆตอนที่มันอยู่ข้างในพอดี ไม่ได้เอา GoPro มาถ่ายนะครับแบตหมด รีบถ่ายก็เนี่ยใช้ไขควงวัดไฟเล็กๆเนี่ย จิ้มเข้าไปตรงนี้แล้วก็จิ้มลงไปแล้วก็งัดนิดๆมันก็ขึ้นแล้วครับ สองข้างก็ออกมาแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กไอ้สวิตช์ hazard นี่นะครับ วิธีถอดตรงนี้นะครับก็คือใช้เนี่ยไขควงแฉก เข้าไปมันจะมี2รูข้างบนเนี่ยครับก็ขันเอาน็อตออกมา อันนี้เราขันไปแล้วนะครับตะกี้เนื่องจากมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเราก็อันนั้นไม่ได้แล้วเราก็จะเอาอันนี้ออกมาอันนี้ก็คือก็งัดปกตินะฮะเนี่ยพอมันมีอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ยากหรอกครับไม่หักหรอกครับไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าเบาๆเดี๋ยวขอแกะก่อน ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวลำบากนิดนึงครับวิธีก็คือเราดึงข้างล่างนะฮะเนี่ยพอดึงข้างล่างมันก็จะหลุดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็มาไล่อีกฝั่งหนึ่งก็คือดึงข้างล่างเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็จะหลุดเนี่ยหลุดละ เนี่ยฮะทีเป็นมือเดียวแล้วมันก็จะติดตรงนี้นิดนึง เนี่ยออกแล้ว นะครับออกแล้วนะ ออกแล้วทีนี้มันจะมีปลั๊กของ นาฬิกาตรงนี้ ปลั๊กนาฬิกาเดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กนาฬิกาออก เราก็จะเอา ไอ้ครอบเรือนไมล์นี้เราออกได้แล้วนะครับ ถอด กรอบประกับ ไปแล้วนะฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะ เรือนอุ๊ย เราก็จะเห็นนะครับว่าเรือนไมล์ ดิจิตอลของเราวางอยู่อย่างนี้ นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะต้อง ถอดมันออกมา เราเอาไมล์ดิจิตอลเราออกมาแล้วนะแล้วก็ คาอยู่นี้ เดี๋ยวเราจะ เอาคอพวงมาลัยตรงนี้เอาทั้งก้านลงมาข้างล่าง เพื่อจะได้ถอดไมค์ง่ายแล้วก็ ถอดหน้านวมออกมาได้ง่ายเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวเราต้องขันนี่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น น็อต สี่แฉก ขันเอาตรงนี้ออกมาก่อน แล้วถึงเราจะไปขันเกี่ยวกับ ตัวที่ล็อกก้านคอพวงมาลัยนะครับ เรียบร้อย เอาแผ่นปิด แผงฟิวส์ลงไปแล้วนี่เราก็จะเห็น พวงมาลัย นี่ power ไฟฟ้าละนี่เห็นกล่องควบคุมมันไหมครับ อันนี้เป็นกล่องควบคุมแบบต่อ speed แบบธรรมดาก็คือยังไม่ได้มี CAN bus อะไรอย่างนั้นหรอกฮะ นี่มอเตอร์ของเขานี่คือมอเตอร์ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะต้อง พวงมาลัยเนี่ย ถอดให้มันลงมา วางตรงนี้เพื่อเราจะได้ถอดหน้านวมออกมาได้ง่าย นี่เป็นกล่องแปลงวัดรอบไมค์ดิจิตอลนะครับ ก็คือ มันต้องใช้กล่องแปลงสัญญาณด้วย จะต่อแค่4เส้น นี่นะครับ ขัน พวกชุดแกนพวงมาลัยลงมาใช้เนี่ยครับตัวทีนะครับเบอร์12ครับ มันก็จะเข้าไปปุ๊บ นี่มันจะเข้าไปตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ แล้วเราก็หมุน นี่ฮะหมุนคลายออกมามันมี2ตัวซ้ายขวาครับ เนี่ยแล้วก็คลายออกมานะ พวงมาลัยลงมานะครับก็คือนี่ แกน2อันนี้ที่ เขาจะยึดกับแป้นตรงนี้ ครับ ทีนี้ อาจารย์ผมเคยสอนไว้นะครับว่าน็อตเนี่ยเวลาเราถอดเสร็จเราก็เอากลับคาไปที่เดิม เพราะว่าอะไรถ้าเราใส่กระบะไว้ทั้งหมดสมมุติว่ารื้อเยอะเราไม่ได้เป็นคนคล่องไม่ได้แม่นขนาดนั้นไม่ได้ถ้าไม่มีแมนนวลเปิดดู ถอดตรงไหนคาทิ้งไว้ตรงนั้น น็อตมันจะไม่หายครับแล้วเราจะประกอบง่ายด้วยเพราะเราก็จะ make sense ว่า น็อตตรงนี้ล็อกตรงนี้เนี่ยฮะเราให้คาน็อตไว้นะ ผมก็ใช้ ที่อาจารย์สอนมาผม take course สารพัดช่างเชียงใหม่ช่างยนต์มา2คอร์สนะครับอะไรเงี้ยก็เรียน อะไรมาบ้างนิดหน่อย ความรู้พอได้บ้าง โอเคถอดไมค์มาแล้ว ทีนี้จะมาพูดเรื่องไมค์นิดนึง นี่ไมค์ดิจิตอลของผม อันนี้คือเป็นตัวที่ตูดหนานะครับ ตัวที่ตูดหนาก็คือถ้าใครจะใช้ไมค์ดิจิตอลแบบนี้ให้ซื้อตัวที่ตูดบาง อันนี้คือตูดหนานะตูดหนา ทำไมต้องซื้อตัวที่ตูดบางเพราะว่า ตูดหนามันจะต้องถูกเฉือน ช่องลมแอร์ฝั่งนี้หายไปเห็นไหมครับ หายไปเพราะฉะนั้นต้องซื้อตัวตูดบางตัวตูดบางมันจะบางมันจะอยู่อย่างนี้ไอช่องลมแอร์ตรงนี้ยังอยู่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้ของผมมันถูกเฉือนไปละ คือมันเป็นยุคแรกเหมือนกันที่ My Digital JZ Mark II ติดใน EG ผมก็นั่นแหละครับอะไรมาใหม่ๆก็ห้าวไปติดครับ ก็เป็นตัวยุคแรกๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้น หน้านวมผมก็จะโดนเฉือนไปแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่ารถเราเก็บ สะสมไว้อยู่แล้วเราไม่ได้ขาย เราเก็บไว้ใช้คนเดียวจะแปลงจะเฉาะอะไรก็ไม่เป็นไรเรารับได้ แต่ว่าไม้นี้ก็ติดมาเป็น10 ปีแล้วนะครับก็นานแล้วเป็น10 ปียุคแรกๆใครที่มีไอ้นี่นะครับปรับกระจกไฟฟ้าปลั๊กเขียวเนี่ยอยู่ด้านหลังต้องถอดด้วยนะ ไม่งั้นมันจะติดมันจะยกนวมยังไม่ออกถอดปลั๊กเขียวก่อนนี้ด้วย ต่อไปตอนนี้ ผม ยกนวมออกมาแล้วเนี่ยมีช่องว่างแล้วเห็นไหม เนี่ยยกนวมออกมาแล้ว แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวต้อง นิดนึงติดพวงมาลัยนิดนึงเดี๋ยวขันน็อตตรงนี้เอาพวงมาลัยออก มันจะได้ ง่ายๆ จะเห็นได้ว่า โฟมที่ ผมทำหนุนไว้ นี่ครั้งแล้วเนื่องจากมัน ประกอบลงไปแล้วมัน ไม่แนบ เหมือนมัน ขาดระยะเพิ่มไปอะไรเงี้ยก็เลยทำโฟมหนุนขึ้นมาไว้ นี่ฮะ หนุนไว้ให้ลมมัน แนบสนิทเนี่ย อันนี้คือทำเองไว้ครั้งหนึ่งตอนนั้นตอนที่ รื้อหน้านวม ฮะเดี๋ยวพอครั้งใหม่นี่ก็คงต้องทำให้มัน จริงจังกว่านี้ให้มันดูดีกว่านี้ เดี๋ยวร้านแอร์ก็คงทำให้ครับ เสื้อติด เรามาเจออีกจุดหนึ่งปัญหา กาวเห็นไหมฮะ ลงกาวอันนี้ เป็นแบบนี้เดี๋ยวคงต้องทำอีกเส้นหนึ่งเพื่อมาตรงนี้ให้มัน เผื่อมันขาดถ้ามันขาดมันก็ยังไม่นั่นเพราะว่าสุ่มเสี่ยงมากประกอบแล้วขาดเพราะว่าห่างปลานิดเดียวเนี่ย บางตรงนี้เดี๋ยวต้องแก้ไข พอรื้อมาก็เจอ ธรรมดาครับ แต่เราจะเอานวมออกแล้วก็ เสียบไมค์ ทำให้รถมันวิ่งได้ เราประกอบไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เนี่ย เอารถไปทำแอร์สภาพนี้ ต่อสายที่จำเป็น ต่อสายที่จำเป็นแล้ว อันนี้ก็คือจอแอร์ ลง เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปทำสภาพนี้แล้วครับ ลองดู AC สิ AC ไปติด โอเค ประมาณนี้เลย ตอนนี้เรากำลังจะเอารถไปทำแอร์อู่ใกล้บ้านนะครับ เราก็ ขับไปแบบนี้เลยเนี่ยแบบที่ รื้อใหม่มารื้อทุกอย่างมาคอนโซล เพื่อมันจะได้ง่ายเดี๋ยวตอนประกอบเราจะประกอบเองครับเพราะว่า มันมีสายนู่นสายนี่แล้วเราก็จะได้ จัดเรียงสายใต้คอนโซลนิดหน่อยแค่นิดหน่อยนะครับเพราะว่า เคยจัดเรียงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อก่อนคือเละกว่านี้เยอะ อันนี้ก็จัดอีกนิดนึง เอาเท่าที่ได้ครับแต่คิดว่ามันจะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องลืมประกอบนู่นประกอบนี่ นี้เราถือมือเดียวนะครับ GoPro แล้วก็ขับรถมามันก็ ภาพมันก็อาจจะ มุม เอียงไปเอียงมาบ้างสักเล็กน้อย นี่ครับ ก็คืออู่แถวบ้านเรา เข้ามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถอยรถก่อนนะครับ ตอนนี้มาถึงอู่จอดเรียบร้อยแล้วนะครับ จอด รถรอไว้ คิวเดี๋ยวช่างว่างเขาก็จะทำแอร์ให้เรานะครับ